เขามีการปรับเปลี่ยนระบบภายในเยอะ ส่วนปุ่มที่หายไปอันนั้นมี 5 ปุ่มใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยที่ชอบก็คือพี่ว่ารุ่นเก่าครับ เราจะต้องหมุนแบบค่อนข้างเยอะอะเห็นตั้งแต่แรกแล้วมียางมาให้ตรงนี้ เดี๋ยวลองดูคุณภาพของช็อตกาแฟมาดีกว่า สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง toonbluetamp นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเครื่องทำกาแฟอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง lamarzocco Linea Classic S นะครับ เป็นเครื่องที่ออกมาใหม่ของ lamarzocco เลยนะครับ เปิดตัวครั้งแรกที่เมลเบิร์นนะครับ ที่งาน MICE ได้ไปเห็นตัวจริงมาแล้วที่งานเมื่อเดือนก่อนนะครับ ได้ทดลองเล่นและชื่นชอบก็เลยจัดมา 1 ตัว จริงๆอ่ะต้องเกริ่นก่อนว่าพี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ lamarzocco อยู่แล้ว โดยเฉพาะรุ่น Linea เนี่ย เพราะว่า เครื่องแรกที่เคยใช้ตั้งแต่อยู่สมัยเรียนที่ออสเตรเลียตั้งแต่เริ่มหัดทำกาแฟเนี่ยก็เป็น lamarzocco Linea นี่แหละ ตั้งแต่สมัยรุ่นคลาสสิกซึ่งรุ่นนั้นโมเดลนั้นนะครับมีมาตั้งแต่ปี 1990 แล้วก็จนถึงทุกวันนี้ก็ 30 กว่าปีแล้วเนาะแต่ว่าจุดเด่นของตัว Linea Classic เนี่ยครับภายนอกอ่ะเขาจะมีความเรียบหรูดูดีอยู่แล้ว แล้วก็มีความทน มีความเสถียร สกัดกาแฟออกมาได้แบบว่า ค่อนข้างรสชาตินิ่งมากๆ แต่ว่าภายในของเขาครับในระยะเวลา 32 ปีเนี่ยจริงๆอ่ะเขามีการปรับเปลี่ยนระบบภายในเยอะ แต่ว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนชื่อรุ่นหรือว่าไม่ได้ เพิ่มราคามากแบบว่าเปลี่ยนรุ่นหรือว่าเปลี่ยนโมเดลแต่อย่างใดก็คือภายนอกดูเหมือนเดิมแต่ข้างในอ่ะเขาก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่อยๆ พี่ก็ประทับใจตั้งแต่สมัยที่ได้ใช้อยู่ที่ออสเตรเลียแล้วเนาะกลับมาทำร้านที่เมืองไทยเอง ก็ใช้ตัว Linea Classic นี่แหละ จนตอนเนี้ย ผ่านมา 32 ปีสำหรับรุ่นนี้เนาะตั้งแต่เริ่มต้นปี 1990 จนตอนเนี้ยเขาได้มีรุ่นใหม่ออกมาก็คือ Linea Classic S รูปโฉมภายนอกอ่ะใกล้เคียงกัน แต่ก็มีบางจุดที่เขาปรับเปลี่ยนเนาะตั้งแต่แบบแผงหน้าตรงเนี้ยถ้าเป็น Linea Classic อะครับตัวนี้จะมีปุ่มอยู่ 5 ปุ่ม ฝั่งละ 5 ปุ่ม แล้วก็ปุ่มจะค่อนข้างเล็ก แล้วก็ไม่มีหน้าจอตัว timer ตรงนี้ พอมาถึงรุ่นนี้เขาลดเหลือแค่ 3 ปุ่ม แล้วก็มีหน้าจอ timer ให้แล้วก็ตัวดีไซน์ด้านข้างครับก็จะมีความแบบโฉบเฉี่ยวมากขึ้น มีดีไซน์ที่ เปลี่ยนไปเล็กน้อยปกติข้างบนตรงนี้ครับจะมี สีดำคาดอยู่รอบตรงที่ cup warmer นี้ อันนี้เขาก็ ตัดสีดำออกไปแล้วก็ปรับรูปโฉมให้มีดีไซน์ที่ดูล้ำสมัยมากขึ้น ตัวปุ่มอะครับก็ค่อนข้างแบบใช้งานง่ายแล้วก็กดง่าย แล้วก็จะมีตัว timer บอกเวลาตรงนี้ แล้วก็ปุ่มจะใหญ่กว่าเดิมส่วนปุ่มที่หายไปอันนั้นมี5ปุ่มใช่ไหมครับตัวคลาสสิกตัวนี้เหลือแค่3แต่จริงๆแล้วมันจะเป็นสามารถใช้งานได้5ปุ่มเหมือนเดิมก็คือกดแบบนี้1ปุ่ม แล้วก็กดค้างแบบนี้ ก็อีก1ปุ่มคือจริงๆแล้วปุ่มไม่ได้หายไปแต่ว่าเขาลดเพื่อให้ดูเรียบง่ายมากขึ้นสามารถใช้ปุ่มใหญ่มากขึ้นให้กดง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยครับตัวเนี้ย พี่เอามา test เกือบเดือนแล้วก็คือเอามาตั้งคือซื้อมาแหละเพื่อจะเอาเข้าไปเปลี่ยนใช้ที่ร้านที่ Bluetamp แต่ว่าก่อนที่จะไปใช้ก็เลยมาลอง test ก่อนว่าเครื่องเป็นยังไงมีความแตกต่างกับตัวเดิมยังไงก็ตอนนี้ใช้มาจนค่อนข้างเข้าใจแล้วรู้ใจมันละแล้วก็รู้ละจุดที่มันแตกต่างมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยคือปั๊มเวลาพี่สกัดกาแฟครับ เราลองดู เสียงปั๊มจะนิ่งกว่าเดิมแล้วทำงาน smooth กว่าเดิม คือปั๊มนิ่งมากถ้าเทียบกับตัวคลาสสิกตัวเก่าปั๊มจะแบบเสียงจะดังกว่านี้อันนี้ดูแบบปั๊มนิ่งมากแล้วแรงดันนะครับที่เราใช้อ่ะนิ่งมากๆถ้าเป็นตัวเดิมอะครับอาจจะมีแบบมีแรงดันตรงนี้เกวัดแรงดันตรงนี้อาจจะมีแบบขยับนิดหน่อยแต่อันนี้ค่อนข้างนิ่งมากแล้วก็รูปลักษณ์ของเขามันดูทันสมัยมากขึ้นถ้า ด้านข้างกับด้านหน้าจะดูมีดีไซน์ที่ดูแบบ โฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้นอันนี้ส่วนตัวเราเป็นแฟน Linea Classic อ่ะเรารู้สึกชอบแล้วก็ตัว timer จริงๆถ้าคนที่ใช้ Linea Classic มา ตลอดเนี่ย ปัญหาหนึ่งของการใช้งานอ่ะก็คือเขาจะไม่มีตัว timer จับเวลาไม่เหมือนรุ่นอื่นๆซึ่งเดี๋ยวนี้หลายๆรุ่นอ่ะที่เป็น High End อ่ะเขาก็มีตัว timer ให้อยู่แล้วแต่สำหรับ Linea Classic อ่ะจะต้องมี timer แยกคอยกดเพื่อเวลาเช็คช็อตเช็คว่าสกัดออกมาเสถียรไหมหรือว่ารสชาติเป็นยังไงก็คือต้องมี timer แยกแต่เนี้ยเวลาเรากดปุ๊บ มันจะเขาเวลาให้เลยซึ่งสำหรับคนที่ใช้ Linea Classic เป็นประจำอยู่แล้วอ่ะจะรู้สึกชอบตัวนี้มากช่วยได้เยอะไม่ต้องมีการทำงานที่ยุ่งยากอย่างอื่นต้องเอา timer มากดอะไรเงี้ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งพี่ชอบปุ่มมากเมื่อวานได้มีโอกาสเข้าไปที่ร้านเนาะแล้วก็ไปยืนชงแทนน้อง barista แป๊บหนึ่งก็ลองไปกดเล่นตัวเก่าครับคือพอเราใช้ตัวนี้ประจำแล้วไปใช้ตัวเก่าอ่ะตัวนั้นรู้สึกกดยากขึ้นมาทันทีเลยรู้สึกว่ามันต้องใช้แรงเยอะแล้วก็ต้องกดยากแต่ตัวนี้เขาสู้มือมากเลยแต่นิดนึงแบบทำงานละแล้วก็ปุ่มใหญ่ดีชอบอะไรเงี้ยอีกอันนึงที่แบบ มีเพิ่มเข้ามาให้ใน Linea Classic S ตัวนี้ก็คือแอปพลิเคชัน คืออันนี้รอมานานละเพราะว่าใน Home Use นะครับใน Linea Mini หรือว่าใน GS3 อ่ะเขามีแอปพลิเคชันให้ซึ่งเราใช้งานแล้วเรารู้สึกว่ามันสะดวกมากสามารถเปิดปิดสั่งเปิดปิดได้สามารถเช็คพวกสถิติต่างๆได้ว่าใช้ไปกี่ช็อตแล้วนู่นนี่นั่นหรือสามารถตั้งเวลาให้มันเปิดปิด auto ได้ซึ่งตอนนี้ Linea Classic S อ่ะเขามีมาให้แล้วแอปพลิเคชันก็สามารถแบบว่าเซตน้ำได้สมมุติว่าเวลาที่เรา เราเซตแบบ manual นะครับ เราเซตน้ำ volume ของน้ำแบบ manual อ่ะ มันก็จะไปโชว์ในแอปพลิเคชันว่าตัวนี้เซตค่าอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเวลาวันหลังเราก็สามารถจำค่านั้นเราเซตได้เลย ซึ่งมันก็สะดวกนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเวลาเรามีหลาย ๆ สาขา หรือว่าเราอาจจะไม่ได้ชงยืนชงเองอะครับ เราสามารถใช้แอปพลิเคชันอะดูช่วยดูคุณภาพของกาแฟได้ว่าน้องตั้งน้ำเสถียรไหมหรือว่าอุณหภูมิที่น้องใช้ในการสกัดกาแฟ หรืออุณหภูมิที่ใช้ในการ steam เนี่ยตั้งไว้ที่เท่าไหร่ มีการค่ามีการเพี้ยนไปไหมมีการเปลี่ยนไปไหมก็สามารถดูคุณภาพได้ผ่านแอปพลิเคชันเนาะหรืออาจจะดูว่าเมนูไหนขายดีสุด ปุ่มไหนใช้บ่อยสุด ก็เป็นการเช็คว่าที่ร้านเราอะเมนูไหน เราขายดีสุด หรือช็อตไหนที่เราทำบ่อยที่สุด ก็ถือว่าดีนะในการที่เรา ควบคุมคุณภาพหรือว่าเช็คงานออนไลน์ได้ช่วยน้องในการปรับค่าต่างๆได้อะไรเงี้ยครับการเซตอุณหภูมิต่างๆ ก็สามารถเซตในแอปพลิเคชันได้ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิใน Coffee Boiler หรืออุณหภูมิใน Steam Boiler อันนี้ก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นแล้วก็สื่อสารกับน้องที่ร้านได้ง่ายขึ้นบางทีแต่ก่อนเราต้องเซตแบบ manual อย่างเงี้ยครับต้องไปขายเปิดแล้วก็ต้องไปขายอะไรเงี้ยมันก็จะเซตลำบาก หรือถ้าเป็นอุณหภูมิของ Coffee Boiler ก็ต้องเปิดตรงนี้ แล้วก็ไปเซตข้างล่าง ซึ่งก็แอบยุ่งยากนิดนึง แต่ถ้าอันเนี้ยมีแอปพลิเคชันก็ง่ายขึ้นเยอะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่แบบพี่ชอบมากๆในแอปพลิเคชันนี้ก็คือตัวที่เราสามารถเซตเวลาเปิดปิดอัตโนมัติได้ สมมุติว่าถ้าเป็นร้านที่แบบเหมือนเราชงคนเดียว หรือว่าเราเปิดร้านคนเดียว หรือว่าเราอาจจะทำกาแฟอย่างเงี้ย บางทีถ้าเราตื่นสายอย่างเงี้ย สมมติว่าปกติเราต้องไปถึงร้าน7โมงเพื่อจะเปิดเครื่อง standby นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราตื่นสาย ไปไม่ทันลูกค้าเข้ามาก็ต้องรอกว่าจะหม้อจะต้ม กว่าจะเครื่องจะพร้อมใช้กว่าจะเช็คช็อตอะไรต่างๆ แต่ว่าอันนี้เราสามารถตั้งในแอปพลิเคชันได้เลยว่าเราอยากให้เครื่องนี้เปิด กี่โมงทุกวันวันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยงานเราได้เยอะเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดู dimension ของเครื่องนี้กันนะครับLinea Classic S ครับมีความสูงอยู่ที่ 44.5 เซนนะครับแล้วก็ความลึกอยู่ 58.5 เซนแล้วความกว้างอยู่ที่ 69 เซนนะครับส่วนน้ำหนักก็หนัก 59 กิโลแล้วก็ตัวเนี้ย Coffee Boiler ขนาด 3.4 ลิตร ส่วน Steam Boiler อยู่ที่ 7 ลิตรนะครับแล้วก็กินไฟอยู่ที่ 5,670 วัตต์นะครับ ก็คือกินไฟค่อนข้างเยอะ ถ้าเทียบจากตัวเดิมเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะในตัวฟังก์ชันของเขาอะครับสามารถปรับแก้ได้ เพราะว่าที่กินไฟเยอะอ่ะเพราะว่าเวลาที่เราเปิดเครื่องครับตัว Steam Boiler กับ Coffee Boiler เขาจะทำงานพร้อมกัน มันก็จะกินไฟสูง แต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถเข้าไปแก้คำสั่งได้ ให้เริ่ม start boiler ทีละตัวถ้าไปแก้ฟังก์ชันนี้เขาก็จะต้มทีละหม้อ แต่ว่าข้อเสียคือจะใช้เวลานานกว่า ถ้าจะแก้ฟังก์ชันพวกนี้ต้องให้ช่างจากบริษัทที่เขาดูแลเป็นคนทำให้เนาะจะเข้าไปในโหมดแก้ไขตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าโดยปกติจากโรงงาน default เขาจะเซตมาให้อะครับ start boiler ต้มพร้อมกันเลย ข้อดีก็คือจะต้มเร็วมาก เครื่องจะแบบพร้อมใช้แบบน่าจะประมาณ 10-15 นาทีก็พร้อมใช้แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูการเซตค่าต่างๆบ้างเนาะ ก็ตัวนี้ครับสามารถเซตค่าได้ 2 แบบก็คือเซตผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าเซตเป็น manual เดี๋ยวเราจะเซตแบบ manual ให้ดูก่อนเนาะไป ก็หลักๆเลย มาดูที่ปุ่มเปิดปิดก่อนเลย on กับ off ก็เป็น 0 กับ 1 ธรรมดาก็ 0 ก็คือ off 1 ก็คือ on แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเป็นปุ่มที่เข้าโหมด standby หรือว่า เป็น off ที่สามารถยังสั่งผ่านแอปพลิเคชันได้ ก็คือกดปุ่ม manual กับปุ่ม ที่ 2 พร้อมกัน ปุ่มตรงกลางพร้อมกัน ก็จะเข้าสู่อันนี้คือโหมด standby แต่เราก็ยังสามารถสั่งเปิดปิดผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ ปึ๊บ แล้วก็ วิธีที่จะเข้าโหมด Setup ต่างๆ ก็ให้กดปุ่ม manual ค้างไว้ แล้วก็เขาจะขึ้นตัวโปรแกรมหรือ PRG ขึ้นมา คราวนี้ถ้าเราจะเลื่อนซ้ายขวาก็ให้กดปุ่ม 1 หรือปุ่ม 2 ก็จะเลื่อนไป ในนี้เราสามารถเข้าได้ 3 โหมด ก็จะมีโปรแกรม โปรแกรมก็คือการเซตค่าน้ำต่างๆ สมมุติว่าเราเลือกโปรแกรมตัวนี้เป็นปุ่มโอเคกดเข้าไป คราวนี้ ตัว manual ก็จะกระพริบ ถ้าเรากดปุ่มไหนครับ ก็คือเราจะเริ่มเซตค่าน้ำปุ่มนั้น แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเซตค่าน้ำเราจะต้องใส่ช็อตกาแฟ แล้วก็เตรียมช็อตให้พร้อมแบบที่เราจะทำขายจริง ๆ หรือว่าที่เราต้องการเซตจริง ๆ เพราะว่าเขาก็จะจำค่านั้นไปเลย สมมติว่าถ้าเราใส่ปุ๊บ แล้วเราเลือกจะเซตปุ่ม 1คราวนี้มันก็จะเริ่มทำงานจริง ถ้าเรากดหยุดปุ๊บเขาก็จะเซฟค่าน้ำตรงนี้ไว้เลย เดี๋ยวจะทำให้ดูจริงๆอีกครั้งหนึ่งนี้ลองพูดจำลองคร่าวๆให้ดูก่อนแล้วก็ถ้าเราเลือกเซตแล้วเราก็กดโอเค ส่วนฟังก์ชันที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของการปรับอุณหภูมิ กดโอเค สมมุติว่าตอนนี้ค่าที่เราเซตไว้คืออยู่ที่ 94.5 สมมุติเราอยากจะปรับเป็น 96เราก็ปรับไปที่ 96 แล้วกดโอเคอันนี้เขาก็จะ memory 96 อีกตัวหนึ่งเป็นฟังก์ชันแอปพลิเคชัน คือตัว AP ก็คือย่อมาจากแอปพลิเคชัน ถ้าเรากดเข้าไป มันก็จะมีแค่ on กับ off ถ้ากด off อะครับ ก็คือเราจะไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันได้ ให้เราเปิด on ไว้ก็คือสามารถลิงก์กับมือถือได้ สามารถลิงก์กับแอปพลิเคชันได้ อันสุดท้ายก็คือ N ก็คือออกจากโหมด manual ตรงนี้ สำหรับ User ก็จะมีโหมดที่ให้เราตั้งค่าได้ 3 โหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปตั้งค่าอื่นๆ ก็จะเป็นของช่างและคราวนี้ก็ต้องใช้คำสั่งอื่นเข้าไป ก็ไม่แนะนำถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงค่าอื่น ก็ให้ติดต่อช่างหรือติดต่อศูนย์บริการเนาะในการเข้าไปเซตค่า เพราะว่าถ้าเข้าไปเซตค่ามั่วๆครับอาจจะทำให้เครื่องพังได้เลย ก็ถ้าเป็น manual จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในแอปพลิเคชันกันบ้าง แอปพลิเคชันจะสามารถปรับได้เยอะกว่า แล้วก็สามารถปรับ Pre-infusion ได้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันไป ก่อนอื่นต้องไปดาวน์โหลด La Marzocco Pro มาก่อน ก็พอโหลดเสร็จเรียบร้อยก็สมัคร Account นิดหน่อยก็สามารถเข้าได้ละไม่ยากในตัวแอปพลิเคชันนะครับเราสามารถทำได้หลายอย่างเลยเซตค่าน้ำก็ได้เซตอุณหภูมิก็ได้นะครับแล้วก็ เซตน้ำร้อนก็ได้หรือว่าเซตค่า Pre-infusion ก็ได้ Pre-infusion เนี่ยเราจะ Pre ที่แรงดัน 9 บาร์เนาะแล้วก็สามารถแยกปุ่มได้เลยว่า อาจจะเซต Pre-infusion 2 ปุ่มอีก 2 ปุ่มนี้อาจจะเป็นแบบไม่มี Pre-infusion ก็ได้แล้วก็ จะ Pre-infusion กี่วินาที หมายถึงว่าพรมน้ำลงมากี่วินาที แล้วก็ waiting time กี่วินาทีก็ได้นะครับ สามารถปรับ Steam Boiler ได้ตัว Steam Boiler ครับก็เป็น น้ำร้อนที่เวลาเรากดออกมาก็คือ ปรับอุณหภูมิได้ให้ร้อนขนาดไหนอะไรเงี้ย โดย standard ก็อยู่ประมาณ 120 องศาถึง 125 ตัวนี้ก็จะมีผลต่อแรงดันในการ steam ถ้า เราอยากได้ steam ที่แรงขึ้นเราก็ปรับตรงค่าตรงนี้ให้สูงขึ้นนะครับ ยิ่ง มีอุณหภูมิร้อนเท่าไหร่ steam ก็จะแรงขึ้นเท่านั้น สามารถเซตสูงสุดได้ที่ 129 นะครับ แต่ว่าถ้าให้แนะนำอยู่ประมาณ 120 ก็เหลือเฟือแล้วครับ เราสามารถ เซต ตัว hot water ได้เซตได้ 2 ปุ่มนะครับว่าจะให้กี่วิเดี๋ยวลองกดดู อันนี้5วิ 1 2 3 4 5 โอเค นี่ 5 วิเซตเอาไว้ ก็คือเราจะเซตกี่วิก็ได้ แล้วแต่ว่าเราชอบอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เซตเป็น weekly schedule ก็คือให้เปิดปิดกี่โมง เซตเป็นแต่ละวันได้เลยวันจันทร์วันอังคารพุธเสาร์อาทิตย์อะไรเซตได้หมดเลย ก็ถือว่าสะดวกดีนะ แล้วก็เซตค่า dose volume ของน้ำก็ได้ครับ แต่ละปุ่มอย่างเมื่อกี้ที่เราเซต manual ให้ดูเนาะวิธีการเซต manual ก็คือต้องทำช็อตจริงอะไรจริง อันนี้ก็เราสามารถเซตเป็นตัวเลขได้เลย สมมุติว่าเราอาจจะเซต manual ว่าน้ำออก 30 กรัม น้ำกาแฟออก 30 กรัมใช้ค่า สมมติว่า 60 PLS ถ้าเวลาเรามาปรับในนี้ครับ เราก็รู้แล้ว อ๋อ น้ำ 30 กรัมประมาณ 60 เราก็สามารถเซตค่าตรงนี้ได้เลยจำเป็นตัวเลขก็ได้ก็ง่ายดี หรือว่าเอาไว้ใช้มอนิเตอร์ดูน้องๆที่ร้านว่าดูคุณภาพว่าปุ่มมันมีความเพี้ยนไปไหมหรือว่าน้องปรับค่าอย่างอื่น ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็สามารถดูคุณภาพตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถดูอุณหภูมิที่เราตั้งค่าใช้อยู่ปัจจุบันผ่านแอปพลิเคชันได้ บางทีน้องอาจจะไปโดนอาจจะไปเปลี่ยนค่าอย่างเงี้ยถ้าเราใช้ ดูผ่านแอปพลิเคชันเราก็จะสามารถช่วยน้องมอนิเตอร์ช่วยดูคุณภาพของคุณภาพกาแฟที่ร้านเราได้เนาะ ส่วนอื่นก็หลักๆก็มีประมาณนี้แล้วก็ใช้ค่อนข้างง่ายเนาะก็จะมีสถิติอย่างอื่นให้ดูอาจจะเป็นเรื่อง build time ช็อตที่ผ่านมาใช้เท่าไหร่หรือว่าใช้อุณหภูมิเท่าไหร่หรือว่าสั่งเปิดปิดได้อันนี้เมื่อกี้ on อันนี้สั่งให้ standby ก็ เครื่องก็จะเข้าโหมด standby เห็นไหมอันนี้คือปิดละ สมมุติว่าถ้าเราอยากจะสั่งเปิด ก็สั่งผ่านโปรแกรมได้เลย เครื่องก็จะ ผ่านปุ๊บนี่ก็เครื่องกลับมาเปิดใช้งานแล้วอะไรประมาณนี้ก็หลักๆแอปพลิเคชันมีเท่านี้ครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงในมุมมองของพี่เนาะจากการใช้งานทดลองใช้งานมาแล้วเดือนนึงแล้วก็มุมมองว่า ชอบไหมหรือว่าจุดไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าถ้าพัฒนาอีกนิดนึงจะดีกว่านี้อะไรเงี้ยอย่างแรกเลยที่ชอบก็คือพี่ว่าตัวเครื่องอะครับเขาทำงานได้ค่อนข้างนิ่งเวลาเราสกัดกาแฟอย่างเงี้ยแรงดันก็นิ่งมากอย่างถ้าเราเซต9บาร์คือแบบ9บาร์นิ่งแล้วเครื่องก็เสียงก็เงียบกว่ารุ่นก่อนแล้วก็ ยิ่งมีตัว ปุ่มก็แบบกดแบบค่อนข้างที่จะแบบกดง่ายเพียงสัมผัสเบาๆก็กดติดแล้วอะแล้วก็มี timer ก็ช่วยทำให้เราทำงานง่ายขึ้นตัวแอปพลิเคชันก็ถือว่าแบบตอบโจทย์มากสำหรับคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Lama Linea Classic อยู่แล้วเนาะยิ่งถ้าได้ตัวแอปพลิเคชันมาก็จะแบบทำให้เราทำงานง่ายขึ้นทำให้เรามอนิเตอร์น้องที่ละช่วยน้องที่ร้านได้หรือถ้าเราเป็นคนที่เราใช้เองชงเองขายเองอยู่คนเดียวไงครับก็ยิ่งช่วยเราได้ทำงานง่ายขึ้นปรับค่าต่างๆได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนที่ชอบก็คือดีไซน์มีการปรับโฉมทำให้มันดูแบบว่าทันสมัยมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เท่ดีนะในมุมมองสำหรับเราอะไรเงี้ยอีกอันหนึ่งที่พี่ชอบก็คือตัว steam ครับคือตรง steam เนี้ยถ้าเป็นรุ่นเก่าครับเราจะต้องหมุนแบบค่อนข้างเยอะในการที่จะเปิดให้มันสุดอะไรเงี้ยบางทีเวลาเราใช้งานถ้าเราใช้งานต่อเนื่องบ่อยๆอย่างเงี้ย ปกติต้องหมุนประมาณรอบนึงถึงรอบครึ่งถึงจะเปิดสุดแต่เนี้ยเขาลดลงเหลือครึ่งหนึ่งก็คือหมุนแค่ครึ่งรอบก็สุดแล้วอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นแล้วก็หมุนค่อนข้างง่ายอันเดิมอย่างเงี้ยเมื่อวานที่ไปชงที่ร้านเนี่ยครับก็ค่อนข้างแข็งก็แบบต้องใช้แรงเยอะบางทีก็ต้องเอา 4WD มาฉีดอะไรเงี้ยเพื่อทำให้มันลื่นขึ้นมาว่ากันที่จุดข้อด้อยบ้าง หรือว่าในมุมมองของเราเนาะต้องบอกก่อนรุ่นเนี้ยมีตั้งแต่2หัว3หัว4หัวมีรุ่น AV แล้วก็ EE AV ก็คือเป็นรุ่น automatic ถ้า EE ก็จะเป็นแบบ manual อะไรเงี้ยครับแต่ว่าโดยปกติที่ร้านก็จะใช้ AV อยู่แล้วส่วนจุดด้อยในความรู้สึกเราก็คือเอาวัสดุอย่างเงี้ยครับบางตัวก็รู้สึกว่ามันบอบบางขึ้นอะไรเงี้ยถ้าเทียบกับตัวที่แล้วอาจจะพวก material บางตัวอย่างตัว Cup warmer อย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเหล็กเขาบางลงอะไรเงี้ยหรือว่าตัว tray อย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันบางลงอะไรเงี้ยแล้วก็น้ำหนักก็หายไปเยอะเหมือนกันอย่างตัวเดิมน่าจะประมาณถ้าจำไม่ผิดนะครับ65กิโลหรือ75กิโลนี่แหละแต่ว่าตัวนี้เหลือ59ก็หายไปเยอะคือมันก็มีข้อดีข้อเสียแหละถ้ามองในมุมของ Material ก็อาจจะลดสเปคลงมานิดนึงหรือตัว ที่เขาลดสเปคมาเขาอาจจะมองว่ามันเพียงพอแล้วมันไม่ต้องสิ้นเปลืองอะไรเงี้ยหรือว่าถ้ามองว่าถ้ามันเบาลงก็เวลายกหรือว่าเวลาเคลื่อนย้ายมันก็ง่ายขึ้นก็อันนี้เป็นแบบ มันก็ไม่ใช่ข้อด้อยซะทีเดียวมันก็อาจจะเป็นข้อดีในบางมุมหรือว่าข้อด้อยในบางมุมเนาะส่วนอีกอันนึงที่มีคนพูดถึงเยอะก็จะเป็นตัวตะแกรงตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแบบดีไซน์มันจะเป็นแบบซี่ๆแบบเนี้ย บางคนก็ชอบ บางคนก็บอกว่า ไม่ชอบ บางคนบอกว่ามันดูแบบไม่แพง มันดูเหมือนแบบ เครื่องราคาถูกอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็แล้วแต่มุมมองเนาะในมุมมองของเราถ้าข้อดีก็คือเราว่ามันทำความสะอาดง่าย ถ้าเป็นรุ่นเดิมครับ เวลาเราพลิกกลับมาเช็ดด้านเนี้ย มันจะเสี่ยงโดนบาดเหมือนกัน เพราะเหล็กมันจะค่อนข้างคม แต่อันเนี้ยค่อนข้างเช็ดง่ายแล้วก็น้ำหนักก็เบา แต่มันก็ไม่ได้กองแกงขนาดนั้นนะ มันก็แข็งแรงแหละ แต่ว่าเรื่องความสวยงามก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แล้วอีกอันนึงที่รู้สึกว่าไหนๆก็ออกรุ่นใหม่ทั้งทีละ น่าจะ ให้ฟังก์ชันนี้มาด้วยก็คือตัวก้าน steam ครับ โดยปกติเดี๋ยวนี้ La Marzocco เขาให้เป็นก้าน steam ที่มันเป็น cool touch อยู่แล้ว ก็คือมันจะเป็น double มันจะเป็น double wall ก็คือเวลาจับครับจะไม่ร้อน แต่เนี้ยเขาเห็นตั้งแต่แรกแล้วมียางมาให้ตรงเนี้ยแสดงว่าร้อนแน่นอน แล้วก็คือร้อนจริงๆ มาวันแรกลองเลย steam เสร็จปุ๊บจับมือพอง ก็คือจริงๆ ถ้าแบบออกรุ่นใหม่มาแล้วเนาะก็น่าจะให้มาเลยก็ไม่ได้แบบว่ายากมากอะไรเงี้ย แต่รู้สึกเขาจะเก็บไว้ให้เป็น option เสริมมั้งซื้อเพิ่มได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ข้อด้อยตรงอื่นก็ไม่มีแล้วนะ ก็โดยส่วนตัวก็ชอบ ส่วนตัวอื่นก็ คุณภาพของช็อตที่ทดลองชิมก็คุณภาพดีนิ่ง สกัดได้นิ่ง มีความรู้สึกว่าดีกว่าเดิมด้วยซ้ำฟังก์ชันการใช้งานอื่นก็ใช้ง่ายแล้วก็ประทับใจ คือหลังจากใช้เดือนหนึ่งอ่ะเราไปใช้ตัวเก่าอ่ะรู้สึกแบบโอ้ยอยากจะยกตัวนี้ไปไว้ที่ร้านเลย ก็เดี๋ยวพอรีวิวเสร็จนะครับ ก็จะยกไปใช้ที่ร้านละ ก็เราพูดถึงสเปคกันมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวลองดูคุณภาพของช็อตกาแฟมากดีกว่า เดี๋ยวพี่ลองสกัดกาแฟให้ดูทั้ง espresso แล้วก็เมนูนม เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นยังไง ไป ก็วันนี้ใช้ ratio 1:2 เหมือนเดิมนะครับ ใช้กาแฟ 19.5 กรัมนะครับ แล้วก็น้ำกาแฟออกที่39 นะครับ ใช้กาแฟ คาร์บช็อกโกแลต blend นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ไปซื้อได้นะครับใน Shopee ดูสีครีมมานะครับ มีความแบบช็อกโกแลตแล้วก็ ตัว body ก็แบบ creamy แล้วก็แบบ smooth ดีครับ เดี๋ยวลองทำกาแฟนมอีกแก้วหนึ่ง แต่ว่าคราวนี้เดี๋ยวจะเพิ่มการ set shot ด้วย ตัวนี้ตัว Gravity นะครับ ของ Pasado ก็ใช้ดีนะ มันจะแบบ ทิ้งน้ำหนักเป็นเหมือน Gravity นะครับ ถ้าจะเข้า เซตน้ำแบบ manual ก็กดปุ่มนี้ค้างนะครับ โอเค พอขึ้นโปรแกรมปุ๊บ กดเข้าไปอีกทีหนึ่งคราวนี้ก็ถ้ากระพริบอยู่ แล้วเราก็ใส่ช็อตเข้าไป โอเค แล้วก็ ถ้าเราจะเซตปุ่มไหนก็ให้กดปุ่มนั้นนะครับ นี่ สมมติว่าเซตปุ่มนี้ เดี๋ยวนี้จะเซตเป็น1:2นะครับ ก็เมื่อกี้ใช้ผงกาแฟ 19.5 ก็เซตน้ำอยู่ที่39 นะครับ ก็กดหยุดสักน้ำหนักตรง 37 ก็กดหยุดได้ครับ โอเค มันก็จะอยู่ประมาณ 39 พอดี อันเนี้ยกระพริบก็คือเขาเมมเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเกิดเราจะออกจากฟังก์ชันนี้ก็กด1ที แล้วมันจะมาอยู่หน้าจอของคำว่าโปรแกรม แล้วก็กดเลื่อนไป ที่คำว่า N แล้วก็กดอีกทีอันนี้ก็คือจะออกมาอยู่นอกโหมดในการเซตฟังก์ชันแบบ manual แล้ว Memory เรียบร้อย ปุ่มนี้ก็คือ 39 น้ำก็คือ 39 กรัม คราวหน้าเวลาเรามาใช้กดปุ่มนี้ปุ๊บ ก็จะออกมา 39 กรัมตลอด เดี๋ยวลอง steam กันบ้างนะครับ เดี๋ยวดูความแรงนะ ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ตรงนี้ชอบตรงนี้มันหมุนน้อยดิ ถ้าเป็นอันเดิมต้องหมุนอะไรเงี้ย แล้วก็มีหลายครั้งที่แบบมือใหม่ครับ เวลาหมุนแล้วก็หมุนแบบกว่าจะปิดได้ก็คือนม burn ไปแล้วอะไรเงี้ย ร้อยปิดเนียนเงามาก ก็ steam ง่ายครับ แล้วก็เนียนดี กาแฟนมก็ นุ่ม ก็ ประมาณนี้ครับการใช้งานก็ง่ายๆจริงๆก็คล้ายๆเดิมแต่ว่ามีฟังก์ชันหรือมี เครื่องช่วยต่างๆได้เยอะขึ้นมีแอปพลิเคชันเข้ามา steam ง่ายขึ้น กดปุ่มเซตค่าอะไรง่ายขึ้นแต่อันนึง เพิ่งนึกได้พอดีก็คือ เป็นข้อด้อยอีกอันนึงแล้วกันที่เรารู้สึกว่า จริงๆแบบเก่ามันดีอยู่แล้วคืออุปกรณ์ที่แถมมาคือของเดิมอะครับมันจะมาเป็นกล่องกระดาษแล้วก็มีก้านชงถ้าเป็น double shot อย่างเงี้ยครับจะมี2อันส่วน single shot ให้1อันแต่ว่ารุ่นเนี้ย เขาให้ double shot มา1อัน single shot 1อันก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่น่าลดลงเลยเพราะว่า อย่างถ้าเกิดเราไปทำร้านอ่ะอย่างถ้าร้านเราถ้าร้านอื่นไม่รู้แต่ว่าถ้าเป็นร้านเราอย่างเงี้ยเราใช้2อันก็เดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่มอะไรเงี้ยก็หลักๆก็มีประมาณนี้อย่างอื่นก็โอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าใคร ชอบทานกาแฟนมหรือแบบว่า ชอบทานกาแฟดำแบบไม่เปรี้ยวหรือชอบสายเทลาเต้อาร์ตอย่างเงี้ยก็อย่าลืมอุดหนุนกาแฟพี่ด้วยนะครับช่วงนี้ก็ ใช้เงินตัวเองซื้อเครื่องไปเยอะแล้วก็น้องๆฝากเข้าไปอุดหนุนหน่อยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เข้าไปอุดหนุนใน Shopee เนาะก็ตัวนี้เป็น cup ช็อกโกแลต blend นะก็ราคาไม่แพงกินง่าย ประมาณนี้ขอขายของหน่อยจริงๆที่ร้านยังมีกาแฟหลายตัวมีหลาย blend แล้วก็มีหลายซิงเกิลเลยถ้าเกิดว่าใครอยากให้รีวิวกาแฟตัวไหนหรือใครอยากจะขอ recipe ว่าจะสกัดยังไงเพื่อจะดึงรสชาติออกมาหรือว่า recipe ไหนจะเหมาะกับเมนูไหนก็คอมเมนต์กันมาได้แล้วเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆจริงๆมีของอีกหลายอย่างเลยที่อยากรีวิวก็เดี๋ยวทยอยรีวิวออกมาเรื่อยๆวันนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อน